หวัดดีจ้าพี่น้อง ฮอปปับ <laughs> หวัดดีพี่น้องสุผู้สุคน เว้าขึ้นก็เว้าผิดเว้าเถือกโลดแล้วยาย ยายห่อปอเปี๊ยะอันแล้วๆพี่น้อง ออกมาส่องเบิ่ง 5 โมงแลง พ่อใหญ่ไปจักบาทแหน่ พ่อใหญ่ว่าบ่ทันออกดอกว่าซั่น ไปจักหน่อยนี่นะ พอได้นอนหลับว่าซั่น ฉันบ่ได้ไปคือนอนบ่หลับดอกว่าซั่น <laughs> ก็เลยออกมาส่องเบิ่ง เห็นเห็ดแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่ง เห็นเห็ดแล้ว นี่ เห็ดแล้ว เห็นแล้ว เห็นเห็ด เห็นเห็ดแล้วพี่น้อง เบิ่ง ดอกแรก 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 หลังฝนตก ดอกแรกพี่น้อง หลังฝนตก เพิ่นก็ฮ้องก็สิโผล่นี่ล่ะ เบิ่งทรงเนาะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดแต่เบิ่ง มีดบ่เข้า บ่ได้เอามีดดวงนั้นมา บ่มีแมงดอกพี่น้อง เห็ดหน้าฝนบ่มีแมงเลยจ้า งามอยู่ ไปต่อพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง เห็ดออกแล้ว เบิ่ง เบิ่ง นะ เห็ดออกแล้วจ้า เห็ดออกแล้ว มาเบิ่งหม่องเคยออก เห็นบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง อันก็มีแมงมาเฝ้าอยู่ ป๊าด พี่น้อง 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 ปื๊ด สิโต โอ้ย เอาเพิ่นออกขึ้น เอ้า โอ้ย ว่ามันมีดอกเดียว โอ้ย หัวขาดซ้ำ บ่เป็นหยัง แฝดจ้าแฝด ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ว่ามันมีดอกเดียวว่าซั่น เบิ่ง ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เริ่มแล้วเด้อ เริ่มแล้ว อมน้ำหลาย โอ้ย มื้ออื่นสิได้มาเดินเด้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่ม่วนกุ้มเลยล่ะ ตัดออกหลายๆ เพิ่นว่าอันเหลืองๆนะพี่น้องเบิ่ง ย่างต่อพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดีพี่น้อง เห็ดเริ่มออก ยายตัดออกอันหลายๆ ว่าหั่นเพิ่นเป็นเชื้อราเด้อพี่น้อง เพิ่นอมน้ำนะ ยายได้ตัดออกหลายจักหน่อย อย่าว่ายายเด้อจ้า ต่อไปนี้ก็สิย่างป่าซุมื้อล่ะพี่น้อง ยามเพิ่นขึ้นก็คือสิเฮ็ดกากซากคือหัวปลาลูกคอกเนาะพี่น้อง เห็ดแหม ยายก็สิตื่นเต้นอยู่ คือปีที่แล้ว ปานว่าหัวปลากุมปลาลูกคอกน้อยเอาโลด ปีที่แล้วแหม ปีนี้จักเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง ถ้ามาลุ้นเบิ่งนำกันจ้า ค่ำแล้วพี่น้อง มื้ออื่นจะค่อยมาใหม่จ้า ต่อไปก็สิออกป่าซุมื้อพี่น้อง เห็ดกำลังเริ่มออกจ้า ยายก็สิมาป่าซุมื้อเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะป่า เฮ้ย ดีใจ เบิ่งอีกก่อนนะพี่น้อง สามดอก เข้ามา เข้ามาก็มาตำจึกโลด เห็ดสามดอกพี่น้อง มื้ออื่นจั่งค่อยมาย่างต่อ พี่น้องจ๋า เห็ดเริ่มออกจ้า เห็นแล้ว เห็ดเห็นแล้ว